สวัสดีมากครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวสารนะครับในส่วนของ Club Selection ที่จะเข้ามาในวันจันทร์นะครับผมซึ่งวันนี้เป็นคิวของ ทีมอย่างเชลซีนั่นเองนะครับผมฟอร์ม top form มากเลยครับตอนนี้ฟอร์มดีสุดๆครับในส่วนของเชลซีนะครับผมมาเริ่มกันที่นักเตะคนแรกกันเลยแล้วกันนะครับแพ็คนี้มาด้วยกันแปดคนนะครับคนแรกก็จะเป็นในส่วนของเครซ่าแอสตริเกตานั่นเองนะครับผมแบ็กซ้ายนะครับผมตัวนี้ไม่ใช่สิแบ็กขวานะครับแบ็คขวาตัวนี้เนี่ยตันที่ เก้าสิบห้า นะครับค่าพลังที่โดดเด่นก็จะเป็นในส่วนของ ball winning ครับ เก้าสิบห้า นะครับผม aggression เก้าสิบห้า ครับ balance เก้าสิบ stamina เก้าสิบเก้า ครับแล้วก็ค่าพลังที่โดดเด่นของเขาก็จะเป็นในส่วนของ การเข้าปะทะและก็การเอาชนะนั่นเองนะครับในส่วนของอ่าเครซ่าแอสตริเกตานะครับผมตัวนี้เล่นได้ทั้งแบ็คซ้ายแบ็คขวานะครับเซนเตอร์แบ็คก็เคยเล่นมาแล้วนะครับผมก็เป็นนักเตะที่ครบเครื่องเลยนะครับในส่วนของแอสตริเกตานะครับผมโอเคอันนี้ก็โดดเด่นมากๆเลยนะครับผมโอเคครับไปต่อกันที่นักเตะคนที่สองครับก็จะเป็นในส่วนของคลายฮาวเวตครับคลายฮาวเวตเนี่ยมาด้วยค่าพลัง เก้าสิบ ครับตันที่ เก้าสิบเจ็ด ครับสำหรับเวอร์ชันนี้อาจจะไม่โหดเท่าเวอร์ชันก่อนนะครับเวอร์ชันเนี่ยอ่าเวอร์ชันก่อนเนี่ยอาจจะตันที่ เก้าสิบแปด นะครับผมสำหรับคลายฮาวเวตนะครับแต่ว่าก็ยังโหดอยู่ดีครับในวัยแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับในส่วนของฮาวเวตนะครับค่าพลังที่โดดเด่นของเขาก็จะเป็นในส่วนของการเลี้ยงบอลครองบอลแทบทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ball control นะครับ เก้าสิบหก แล้วก็ dribbling เก้าสิบเจ็ด นะครับ speed อยู่ที่เก้าสิบเจ็ด เช่นกันนะครับในส่วนของค่าพลังโดยรวมเนี่ยก็เขียวๆนะครับผมอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับแต่ว่าก็ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่า physicality นะครับผมหรือว่าจะเป็น pressing attacking dribbling อันนี้มาทั้งหมดเลยนะครับด้อยอย่างเดียวก็จะเป็นส่วนของ defending ก็คือการตั้งรับนั่นเองแต่ว่าเด่นในส่วนของลูกกลางอากาศด้วยนะครับสำหรับคลายฮาวเวตครับตัวนี้ก็เป็นกลางรุกนะครับที่สามารถเล่นหน้าต่ำได้แล้วก็เล่นปีกได้นั่นเองนะครับสำหรับคลายฮาวเวตเป็นนักเตะที่สูงนะครับผมสำหรับคลายฮาวเวตเนาะนะครับก็ลองเปิดไปใช้กันดูแล้วกันนะครับใครที่เป็นแฟนเชลซีครับรอเปิดได้เลยครับทุกคนโอเคครับมาต่อกันที่นักเตะคนที่สามครับก็จะเป็นในส่วนของติโมแวนเนอร์ครับติโมแวนเนอร์ตันที่ เก้าสิบหก ครับสำหรับกองหน้าผู้นี้นะครับผมก็มาอย่างสิงยิงอย่างสากนะครับผมแต่ว่าก็เริ่มเข้าฝักนิดนึงแหละนะครับผมสำหรับแวนเนอร์ก็เริ่มดีแล้วนะครับผมก็ค่าพลังที่โดดเด่นก็จะมีในส่วนของ defensive awareness นะครับ เก้าสิบห้า นะครับ speed เก้าสิบเก้า aggression เนี่ยผมก็อยู่ที่ อ้าวอ่านผิดนะครับผมขออภัยนะครับผมในส่วนของ speed ต้นนะครับก็อยู่ที่ เก้าสิบเก้า เช่นกันนะครับ stamina เก้าสิบเจ็ด นะครับฟอร์มอ่าอยู่ที่ หก นะครับทนต่อการบาดเจ็บอยู่ที่ สาม นะครับเกมรุกของเขาอยู่ที่ เก้าสิบห้า นะครับ balance ร่างกายก็อยู่ที่ เก้าสิบห้า เช่นกันนะครับข้อด้อยก็จะมีในส่วนของ อ่าลูกตั้งเตะแล้วก็ลูกปั่นโค้งนะครับบอลสั้นก็ไม่ค่อยดีนะครับบอลยาวยิ่งไม่ได้เลยนี่ครับสำหรับแวนเนอร์ก็เน้นเป็นกองรับที่รอบอลแล้วก็ เน้นยิงคมอย่างเดียวนะครับผมสำหรับติโมแวร์เนอร์ครับโอเคครับมาต่อกันที่นักเตะคนที่สี่ครับก็จะเป็นในส่วนของคนนี้ครับรูดิเกอร์นะครับผมรูดิเกอร์เนี่ยก็ตันที่ เก้าสิบห้านะครับตัวนี้ก็เป็นกองหลังนะครับวัยเนี่ยปาเข้าไป ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับสำหรับรูดิเกอร์นะครับผมตัวนี้ก็จะเด่นในส่วนของ defensive awareness ครับโอ้โหตันที่ เก้าสิบเจ็ด เลยนะครับในส่วนของ defensive awareness ของเขานะครับในส่วนของอ่า heading jump ก็อยู่ปลายปลายนะครับเก้าสิบสอง เก้าสิบเอ็ด นะครับ ball winning ก็ เก้าสิบสี่ แล้วก็ aggression เก้าสิบสี่ นะครับแต่ว่าตัวนี้มี speed นี่ผมอยู่ที่ เก้าสิบ แล้วก็ เจ็ดสิบแปด นะครับผมไม่ใช่สิบ แปดสิบเจ็ด นะครับผมแล้วก็ physical contact เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบสี่ นะครับ stamina แปดสิบแปด นะครับบอลสั้นบอลยาว แปดสิบหก ทั้ง สองค่านะครับในส่วนของข้อด้อยก็จะมีในส่วนของการเลี้ยงบอลครองบอลแทบทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เกมรุกเนี่ยแทบไม่มีนะครับก็เด่นนิดนึงนะครับผมก็จะมีอ่า kicking power นะครับผมก็พอใช้ได้นะครับ แปดสิบสามนอกนั้นก็ประปรายครับเพราะว่าเขาเป็นกองหลังนะครับแต่บอลสั้นบอลยาวเขาดีนะครับที่ แปดสิบหก แล้วก็ แปดสิบหก ทั้งสองค่านะครับเล่นได้ตำแหน่งเดียวก็คือ center back นั่นเองครับสำหรับรูดิเกอร์ครับมาต่อกันที่นักเตะคนที่ห้าครับก็จะเป็นในส่วนของเมสันเมาส์ครับตัวนี้โหดที่สุดในแพ็คนี้แล้วผมอยู่ที่กันที่ เก้าสิบแปดนี่ครับสำหรับเมสันเมาส์ครับผมเด่นๆเลยของเมสันเมาส์ก็จะเป็นในส่วนของ dribbling นะครับผมหรือว่าจะเป็นในส่วนของการบุกก็เด่นนะครับอยู่ที่ แปดสิบแปด ทั้งสองค่านะครับไม่ว่าจะเป็น offensive awareness หรือว่า finishing นี่ครับผมในส่วนของ kicking power อยู่ที่ แปดสิบเก้าอ่าไม่ใช่ เก้าสิบสาม โอ้โหเรียกได้ว่าอ่านผิดกันนาวเลยนี่ครับผมในส่วนของการเลี้ยงบอลครองบอลนะครับก็ค่อนข้างดีนะครับโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบสี่นะครับ ball control เก้าสิบสี่ครับ dribbling เก้าสิบสาม transition เก้าสิบสี่ครับแล้วก็ balance ร่างกายเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบหกนะครับสำหรับเวอร์ชันนี้นะครับ speed เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดนะครับ speed ต้นอยู่ที่ เก้าสิบห้าครับแล้วก็ stamina เหนื่อยยากเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบหก นั่นเองนะครับสำหรับเมสันเมาส์นะครับผมเด่นๆของเขาก็จะเป็นตำแหน่ง เอ็ม เอฟ แล้วก็ ซี เอ็ม เอฟ ครับสองตำแหน่งนี้เนี่ยคือเล่นได้ดีมากๆนะครับโอเคครับมาต่อกันที่นักเตะคนที่หกนะครับผมคนที่หกก็จะเป็นในส่วนของคนนี้ครับเคิร์ตซูมาครับเคิร์ตซูมาตันที่ เก้าสิบสี่นะครับเวอร์ชันนี้ก็เป็นบอลบอลดำแล้วนะครับสำหรับเคิร์ตซูมาในเวอร์ชันนี้ก็จะมี defending นะครับที่ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น heading ครับ แปดสิบเจ็ดนะครับจัมป์อยู่ที่ เก้าสิบแปด ครับ defensive awareness เก้าสิบสอง ครับ ball winning เก้าสิบหก aggression เก้าสิบสาม นะครับ physicality นี่ผมก็จะมีในส่วนของ speed ครับอยู่ที่ แปดสิบเก้า นะครับในส่วนของ speed ต้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เท่านั้น เจ็ดสิบเก้า เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ speed ไม่ใช่สิแล้วก็ physical contact นะอยู่ที่ เก้าสิบเก้า นี้คือเรียกได้ว่าแข็งแกร่งมากๆนะครับแล้วก็อืดเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบหก นะครับสำหรับเคิร์ตซูมาครับในส่วนของ kicking power แปดสิบแปด ครับเท้าถนัดแล้วก็ไม่ถนัดที่ สอง แล้วก็ สาม นะครับผมในส่วนของเคิร์ตซูมาครับผมก็เล่นได้ สอง ตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็น center back แล้วก็ อาร์ บี นั่นเองนะครับผมก็ยังพอเล่นได้นะครับมาต่อกันที่นักเตะคนที่ เจ็ด ครับคนที่ เจ็ด ก็จะเป็นในส่วนของคนนี้ครับเอดูเอเมนดี้นี่ผมอ่าเอดูอาร์เมนดี้นี่ผมตัวนี้ตันที่ เก้าสิบสอง ครับผู้รักษาประตูของเราเนี่ยผมก็จะเด่นในส่วนของ อ่า goalkeeping ได้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น G K Awareness นะครับผมอ่าหรือว่า Clearing Catching ก็มาทั้งหมดนะครับผมที่ เก้าสิบแปด เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสี่ แล้วก็ เก้าสิบหก เก้าสิบเก้า นั่นเองนะครับสำหรับเอเรียเมนี่นะครับผมตัวนี้ก็เป็นผู้รักษาประตูครับที่โชว์ฟอร์มได้แจ่มแมวมากๆนะครับเอาซะจนมาดริดเนี่ยตกรอบยูฟ่าไปเลยนะครับสำหรับเอดูอาร์เมนดี้นะครับผมมาต่อกันที่นักเตะคนสุดท้ายครับผมก็จะเป็นในส่วนของคารัมฮัสซันโอดอยครับตัวนี้ก็เรียกได้ว่า top form เหมือนกันครับตัวนี้ตันที่ เก้าสิบเจ็ดนะครับในวัยแค่ ยี่สิบ ปีนะครับสำหรับโอดอยครับตัวนี้ ค่าพลังที่โดดเด่นของเขาก็จะเป็นในส่วนของการเลี้ยงบอลครองบอลนะครับไม่ว่าจะเป็น ball control นะครับอยู่ที่ เก้าสิบหก นะครับ dribbling เก้าสิบแปด นะครับ speed เก้าสิบเก้านะครับ speed ต้น เก้าสิบเก้า เช่นกันนะครับบอลสั้นบอลยาวก็ค่อนข้างดีครับ แปดสิบเก้า แล้วก็ แปดสิบเอ็ด นะครับลูกปั่นโค้งอยู่ที่ แปดสิบห้า ครับ stamina แปดสิบเจ็ด นั่นเองนะครับผมสำหรับคารัมฮัสซันโอดอยครับทุกคนตัวนี้ก็จะเด่นๆเนี่ยจะมีในส่วนของอ่า หลายตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่า แอล ดับเบิลยู เอฟ นะครับ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ หรือว่าจะเป็น แอล เอ็ม เอฟ เอ็ม เอฟ ก็เล่นได้นะครับ อาร์ บี ก็ยังเล่นได้ครับสำหรับคารัมฮัสซันโอดอยครับตัวนี้ก็เรียกได้ว่าโหดจากรัสเซียอีกหนึ่งตัวเลยนะครับผมโอเคและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลครับของแพ็ค CHELSEA เนี่ยผมก็มาด้วยกัน แปด คนนะครับก็นำทัพด้วยเซซ่าแอสตริเกต้านะครับผมคลายฮาวเวิร์ดครับติโมแวนเนอร์ครับอ่า รูดิเกอร์นะครับผมเมสันเมาส์คลายฮาวเวิร์ดนะครับเอดูอาร์เมนดี้นะครับแล้วก็จบด้วยคารัมฮัสซันโอดอยครับก็แปดคนนี้เนี่ยใครอยากได้ตัวไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปอ่านดูว่าคุณอยากได้ใครนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับยังไงมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับทุกคน
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม